SCP ศูนย์หนึ่งสอง เป็น SCP ระดับ Euclid ที่ถูกเก็บไว้ในห้องมืดตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากว่ามีบุคลากรคนใดได้เห็น SCP ศูนย์หนึ่งสอง เข้า จะต้องถูกนำไปตรวจสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายอย่างเร่งด่วน โดย SCP ศูนย์หนึ่งสอง จะถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็กที่แขวนลงมาจากเพดาน ที่ห่างจากพื้นผนังและประตูอย่างน้อย สองจุดห้า เมตร SCP ศูนย์หนึ่งสอง ถูกพบโดยทีมนักโบราณคดี เค เอ็ม Sandoval ในระหว่างที่กำลังสำรวจซากปรักหักพังของสุสานที่อิตาลีที่ถูกพายุพัดถล่ม โดย SCP ศูนย์หนึ่งสอง เป็นบทประพันธ์เพลงที่เขียนด้วยมือที่มีชื่อเพลงว่าบนภูเขากอกทา ซึ่งท่อนหลักของบทเพลงนี้ดูเหมือนว่าจะยังแต่งไม่เสร็จ โดยในตอนแรกหมึกสีแดงอมดำที่ถูกใช้เขียนบทเพลงนี้ ถูกคิดว่าอาจจะเป็นสีย้อมจากเบอร์รี่หรือหมึกตามธรรมชาติ แต่มีการตรวจพบในภายหลังว่าเป็นเลือดจากคนหลายๆคนมารวมๆกัน และในภายหลังมีสมาชิกสองคนที่เป็นหน่วยเก็บกู้พิเศษในไซต์ที่ สิบเก้า ที่เป็นผู้ค้นพบที่ตั้งของบทเพลงนี้ตกอยู่ในสภาวะจิตผิดปกติ โดยทั้งสองคนพยายามที่จะใช้เลือดของตัวเองแต่งและเขียนเพลงต่อให้จบ จึงทำให้เสียเลือดเป็นจำนวนมากและเกิดอาการบาดเจ็บภายใน และจากการสืบค้นเบื้องต้น ผู้ทดสอบที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงบทเพลงนี้ ทุกรายจะทำการกรีดเนื้อตัวเองเพื่อใช้เลือดของตนเองนั้นแต่งเพลงต่อให้จบ ส่งผลให้ผู้เข้าทดสอบเกิดอาการจิตเภทและบาดเจ็บสาหัสตามมาในภายหลัง และผู้ทดสอบที่ตัดจบบทเพลงนี้ที่เขียนไปเองจะฆ่าตัวตายไปในทันที ส่งผลให้บทเพลงนี้กลายเป็นบทเพลงที่ไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ไปโดยปริยาย SCP เป็นเพียงเรื่องที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับ กดแชร์ กดดิ่งให้กันเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ